พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พระเจ้าทรงความรัก ยุติธรรม และศักดิ์สิทธิ์ ทุกกิจการของพระองค์จึงเป็นสิ่งที่สมบูรณ์และเหมาะสม โยบรู้ถึงพานุภาพและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ท่านสรรเสริญพระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทรงปรีชาญาณและเข้มแข็ง ทุกอย่างนั้นดำรงอยู่เกินกว่ามนุษย์จะล่วงรู้ได้ เราแต่ละคนก็ต้องยอมให้ชีวิตเป็นไปตามแผนการของพระองค์ โยบคือแบบอย่างที่เราควรศึกษาและปฏิบัติตาม แม้ท่านจะพบกับความทุกข์ยากแสนสาหัส ทั้งที่ไม่มีความผิด ท่านก็ยังคงให้เห็นว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์กล่าวหาพระเจ้าได้ เรื่องนี้เตือนใจเราให้เห็นว่า แม้ท่านจะมีความชอบธรรมถึงเพียงนี้ ท่านก็ยังไม่คิดว่าท่านจะเหมาะสมที่จะอยู่ต่อหน้าพระเจ้า แล้วเราแต่ละคนจะมีโอกาสหรือไม่ เพราะความชอบธรรมแบบมนุษย์เป็นไปตามกฎ แต่พระเจ้า พระองค์ทรงปรารถนาความเชื่อและการนอบน้อมต่อพระองค์ เพราะไม่มีอะไรที่จะมาขัดสู้กับพระองค์ได้ โยบสรรเสริญถึงพานุภาพที่ยิ่งใหญ่ในสรรพสิ่งของพระเจ้าที่เป็นผู้สร้าง แม้พระองค์จะไม่ประทานความบรรเทาสิ่งใดๆให้แก่ท่าน แต่ท่านกลับคิดเพียงว่า เพราะพระองค์อยู่ไกลจากท่านกว่าที่เคย ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดท่านก็ยอมรับและไม่ต่อต้านพระเจ้าเลย ท่านยอมรับว่าตนเป็นผู้ที่ยังไม่เหมาะสมยังไม่มีความสมบูรณ์ จึงพยายามเพิ่มขึ้นอีกในการดำเนินชีวิตให้ดีครบครันต่อหน้าพระเจ้า และยึดมั่นในพระองค์อย่างซื่อสัตย์คริสตชนจึงต้องยอมรับการทดลองและพระประสงค์ของพระเจ้าเช่นกัน แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเห็นภาพหรือเข้าใจ แต่เราก็ต้องไม่ขัดสู้พระเจ้า โยบยึดมั่นที่จะมีความเชื่อ เพราะท่านมั่นใจว่า พระเจ้าทรงดำรงอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ แม้ท่านอาจไม่อาจแลเห็นพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น จึงทำให้เราเห็นว่า หากใช้เพียงสภาพทางกายภาพ หรือใช้เพียงสัมผัสผัสสะทางสายตา หรือการจับต้องตามภาษามนุษย์ เราก็ไม่อาจรับรู้ถึงพระเจ้า แต่เราก็ตระหนักถึงการประทับอยู่ของพระองค์ได้เสมอ เราจึงไม่ควรสงสัยในพระองค์ และจะต้องรู้ว่าไม่มีใครสามารถถาม และไปกำหนดให้พระเจ้าทรงทำอะไรให้ เพราะพระองค์ทรงทำทุกอย่างอย่างเที่ยงตรง และเที่ยงธรรมเสมอ ความสุภาพที่สุดของโยบก็คือ ท่านยังคงใคร่ครวญถึงสิ่งที่ท่านจะต้องปฏิบัติต่อพระเจ้า แม้ต้องเผชิญสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ เราเองก็ต้องรู้จักพิจารณาถึงท่าทีของเรากับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงมีแผนการที่แน่นอน เราจะทำอย่างไรเพื่อร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ อาศัยการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตคริสตชนอย่างดี อาศัยความเชื่อที่ไม่ใช่เพียงที่ตามองเห็น เพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมในแผนการความรอด ทั้งสำหรับตนเองและคนอื่นที่อยู่รอบๆข้าง
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด